นี่คือที่มาของคำว่านักการเมืองไทยพึ่งพาไม่ได้เลยท่านทราบหรือเปล่าว่าเวลานี้อำเภอแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงมันมีกลุ่มโรฮิงญาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพม่าหน้าแขกร่วมมือกับคนไทยเทากับเจ้าที่รัฐเทาๆยึดครองแผ่นดินเราไปหลายพันไร่แล้วแล้วอย่างนี้อีกหน่อยแม่สอดจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานไทยบ้าง ผมขอแนะนำง่ายๆแบบนี้ดีกว่าเมื่อนายกแพทองธารเองอุตส่าห์ลงนามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ แปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการจัดตั้งกลไกอำนวยอำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยให้ผบสสหรือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนั่งเป็นประธานกรรมการแล้วพร้อมกับลั่นวาจาว่าไม่จบไม่เลิกในรายการวันนี้ผมขอเป็นตัวแทนชาวไทยแท้ราษฎรไทยอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอระมาดจังหวัดตากเปิดเผยอะไรสักหน่อยให้ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านผบสสได้ช่วยไปดูแลและจัดการด้วยนะครับผมอยากฝากข้อมูลบางส่วนส่วนเล็กๆของกลุ่มไทยเทียมที่จับมือกับไทยเทาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองฝากถึงคณะกรรมการปชต ที่นำโดยพลเอกทรงวิทย์ผบสสในฐานะประธานคณะกรรมการให้ช่วยดำเนินการสั่งการตรวจสอบให้ชาวบ้านอุ่นใจหน่อยท่านทราบหรือเปล่าว่าเวลานี้อำเภอแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียงมันมีกลุ่มโรฮิงญาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพม่าหน้าแขกมันทะลักเข้ามาสร้างอาณาจักรร่วมมือกับคนไทยเทากับเจ้าที่รัฐเทาๆยึดครองแผ่นดินเราไปหลายพันไร่แล้วโรฮิงญาหรือชาวพม่าในรัฐยะไข่ที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งเดิมทีในช่วงหลายสิบปีที่แล้วเคยลักลอบหลบหนีเข้าในเมืองไทยโดยใช้เป็นทางผ่านสู่ชาติมุสลิมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรืออินโดนีเซียหรือชาติอื่นๆส่วนที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยก็เป็นชนชั้นแรงงานแต่ปัจจุบันชาวโรฮิงญาเหล่านี้จำนวนมากเมื่ออยู่นานเข้าก็ถีบตัวจนทะยานเข้าครอบครองบัตรประชาชนคนไทยสามารถประกอบธุรกิจในไทยซื้อรถซื้อที่ดินมีสินทรัพย์ในเมืองไทยได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนี่คือคำถามที่ผมเคยตั้งคำถามถามถึงคุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าโรฮิงญามันได้สัญชาติครอบครองแบบนี้ได้ง่ายๆท่านอนุทินเลิกหิวแสงแล้วลงมาดูปัญหาของกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการปกครองที่รับผิดชอบนายอำเภอปลัดอำเภอ ทางฝ่ายปกครองที่มีอำนาจในการออกบัตรประชาชนให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกโรฮิงญาถึงได้บัตรประชาชนเยอะแยะปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เป็นเพราะว่านายอนุทินชาญวีรกุลไม่ได้ทำงานตามหน้าที่ที่ตัวเองควรจะทำนี่คือที่มาของคำว่านักการเมืองไทยพึ่งพาไม่ได้เลยวิธีการท่านผู้ชมครับชาวโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมืองเหล่านี้เริ่มจะเข้ามาเป็นแรงงานสบช่องสบโอกาสรวมหัวกับคนไทยผู้ประกอบการข้าราชการไทยโดยเฉพาะไอ้พวกนายด่านเอกชนคนดังเบอร์ต้นๆของไทยใช้ผักผลไม้หัวหอมบังหน้าร่วมกันนำยาเสพติดอย่างยาบ้าขึ้นรถขนส่งสินค้าเข้าสู่พื้นที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครสร้างรายได้อย่างมหาศาลเป็นก่อเป็นกรรมว่ากันว่าเฮียเจ้าของท่าข้ามคนดังที่ระหว่างนั้นกำลังล้มละลายได้ร่วมมือกับโรฮิงญาค้ายานรกโจรกลับมาเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้อีกครั้งพอตั้งหลักได้ก็เริ่มวางมือจากการค้ายาเสพติดเพราะถูกปราบปรามสกัดกั้นจากเจ้าที่พื้นที่อื่นๆอย่างหนักก่อนใช้เงินที่เก็บหอมออมริบทำการซื้อข้าราชการไทยซื้อตำรวจซื้อทหารซื้อเจ้าที่ศุลกากรซื้อบัตรประชาชนคนไทยหาเมียคนไทยแยกตัวจากนักธุรกิจไทยมากว้านซื้อที่ดินเพื่อประกอบธุรกิจของครอบครัวด้วยตัวเองจากข้อมูลที่ผมได้รับมาจากคนในพื้นที่เบอร์ใหญ่ที่สุดของโรฮิงญาที่ตอนนี้กลายสถานภาพเป็นคนไทยเทียมไปแล้วมีชื่อในกลุ่มพม่าหน้าแขกว่าพี่โนปัจจุบันพี่โนอายุประมาณสี่สิบปีเศษๆฐานะความร่ำรวยนั้นเข้าขั้นมหาเศรษฐีของอำเภอแม่สอดมีท่าขนส่งมีด่านปลอดอากรในความครอบครองและเพิ่งสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่ขึ้นบ้านใหม่กลางเมืองแม่สอดเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนี่เองพี่โนคนนี้ทำธุรกิจค้ารถหรูนำเข้าจากญี่ปุ่นบรูไนส่งขายจีนเทาทางฝั่งพม่าปีละหลายร้อยคันวิธีขยับขยายกลางปีกอิทธิพลของพี่โนขาใหญ่ชาวโรฮิงญาคนนี้เลือกที่จะคบเฉพาะข้าราชการระดับสูงไม่คบพ่อค้าแม่ค้าคนไทยไม่ใส่ใจคบนักธุรกิจคนไทยเชื้อสายจีนหรือคนไทยศาสนาอื่นๆในพื้นที่แต่ใช้ความช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มโรฮิงญาที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยกันให้เข้ามาเมืองไทยหาช่องทางทำบัตรประชาชนคนไทยโดยติดต่อขอซื้อบัตรจากเจ้าหน้าที่ปกครองตั้งแต่อดีตปัจจุบันมีการเดียวงานทำบัตรคนพลัดถิ่นบัตรบุคคลไม่มีสถานะและบัตรประชาชนไทยเทียมกันแล้วหลายต่อหลายรุ่นตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่น บาทถึง สี่ล้านบาทตามความยากง่ายมีตัวละครอีกคนชื่อนายอีเลียดโรฮิงญารุ่นใหญ่วัยใกล้หกสิบปีเป็นตัวกลางรับหน้าที่ประสานงานติดต่อว่าจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านหลายพื้นที่มารองรับสาธารณะต่อนายทะเบียนส่วนข้าราชการไทยที่รับเก็บหัวเบี้ยอยู่ตอนนี้เป็นข้าราชการระดับอาวุโสระดับอาวุโสงานทะเบียนราษฎร์มีชื่อว่าพี่กิตท่านผู้ชมผมเอาข้อมูลให้ถึงขนาดนี้แล้วนะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาคนทั้งแม่สอดรู้กันว่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม รู้กันว่าพี่กิตแสบสันขนาดไหนเพราะมีเรื่องร้องเรียนมากมายเกี่ยวกับการฉ้อฉลรับเป็นตัวกลางสวมบัตรประชาชนต่างด้าวเดือนละหลายร้อยรายพี่กิตคนนี้ในพื้นที่รู้กันดีว่าโคตรจะยิ่งใหญ่สั่งการทำบัตรผีให้ได้ในหลายที่ว่าการอำเภอจนเป็นข่าวเป็นเรื่อง Talk of the Town ทั่วเขตเทศบาลนครแม่สอดมาแล้วท่านผู้ชมลองไปย้อนข่าวดูย้อนหลังได้คุณอนุทินชาญวีรกุลคุณไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้บ้างเหรอคุณทำตัวให้เป็นคนที่เล่นการเมืองอย่างมีคุณภาพสักทีได้ไหมถ้าแม่สอดพังไม่น่าชิบหายลงไปอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยท่านผู้ชมต้องรับผิดชอบมีส่วนรับผิดชอบด้วยล่าสุดพลเมืองดีที่รักหวงแหนแผ่นดินแม่สอดทนไม่ไหวให้ข้อมูลกับผมมาเพิ่มเติมว่านายหลิวจงอี้เดินทางมาประเทศไทยได้ไม่นานพี่กิจคนนี้อันตรธานตัวเองออกจากสารระบบเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ฝากท่านพลเอกทรงวิทย์ประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปสืบหาตัวพี่กิจกลับมาเช็คบิลให้คนแม่สอดทีเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าเจ้าตัวจมูกไวด้วยการทำเรื่องขอลาออกจากราชการไปแล้วยื่นเรื่องอัปหิตัวเองกับทางต้นสังกัดไปสดๆร้อนๆเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม้จะยื่นใบลาออกจากราชการไปแล้วท่านพลเอกทรงวิทย์ครับร้อยคนไปตรวจสอบทรัพย์สินย้อนหลังดูว่าร่ำรวยขนาดไหนและที่มาของเงินนั้นมาจากอะไรกลับมาเรื่องเครือข่ายมาเฟียโรฮิงญาภายใต้อุ้งอิทธิพลพี่โนซึ่งหลายๆคนเป็นพ่อค้ายาเสพติดบางคนยึดอาชีพขายรถมือสองแบ่งเปอร์เซ็นต์จากพี่โนส่งรถเถื่อนต่อให้กองกำลังทางฝั่งพม่าเมื่อได้เงินจากการค้าขายของเทาของดำเป็นล่ำเป็นสันทุกวันนี้มันเริ่มฟอกขาวตัวเองโดยการหิ้วเงินสดไปกว้านซื้อที่ดินทั้งในถิ่นอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดเก็บเอาไว้นับพันไร่พลเอกทรงวิทย์ครับผมจะชี้เป้าให้ก็ได้บรรดาที่ดินที่อยู่ในใกล้ศูนย์กลางการปกครองมากที่สุดท่านลองไปดูสองข้างทางถนนตัดใหม่ช่วงห้วยแม่ตาวไม่ไกลจากที่ทำการเทศบาลเมืองแม่สอดแถวแถวหลังสนามบินแม่สอดซึ่งเขาลือกันว่าถนนสายนี้ไม่สมควรใช้ชื่อว่าถนนตัดใหม่นครแม่สอดน่าจะตั้งชื่อว่าถนนสายใหม่ของโรฮิงญาเสียมากกว่าขณะนี้พี่โนวางใจลูกสมุนรายสำคัญชื่อนายสตามากมากว้านซื้อที่เก็บไว้มีการใช้เงินสดจ่ายให้เจ้าของที่ผืนละ สองถึงหกสิบ ไร่วางเงินจ่ายหน้าแปลงกันทีเดียวหลายหลายล้านบาททั้งนี้ที่ดินแต่ละแปลงจะมีการจัดสรรแบ่งออกเป็นล็อตล็อตขายกัน งานละ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทให้ผู้ซื้อวางมัดจำรายละ สองแสน บาทตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับสภาพพื้นที่เพื่อการจัดสรรที่ดินบรรผืนถูกแบ่งพื้นที่สร้างเป็นหมู่บ้านจัดสรรหลังย่อมย่อมรอพวกโรฮิงญาพม่านาแขกที่พอมีกำลังทรัพย์จากฝั่งพม่ามาซื้อมาจ้างคนไทยสวมชื่อครอบครองว่ากันว่าทีแรกจ้างคนไทยซื้อให้ในราคาหลังละ ห้าพัน ถึง หมื่น บาทต่อการใช้ซื้อครอบครองแต่ละปีแต่พอชาวโรฮิงญามาตั้งรกรากออกลูกออกหลานมากเข้าจนได้บัตรประชาชนคนไทยก็จะถ่ายโอนกรรมสิทธิ์จากไทยแท้มาสู่ลูกหลานก็คือไทยเทียมนั่นเองที่ชาวบ้านไทยแท้ในพื้นที่แม่สอดบอกว่าถนนสายนี้เป็นถนนสายใหม่ของโรฮิงญาผมว่าไม่เกินจริงมากไปนะครับท่านผู้ชมเพราะบ้านจัดสรรที่สร้างแล้วเสร็จขึ้นสลับกับบ้านจัดสรรกำลังก่อสร้างนั้นราคาหลังละสองล้านถึงสอง สามล้านสามแสนบาทยังมีหนำซ้ำยังมีมัสยิดกำลังก่อสร้างขึ้นมาให้พวกโรฮิงญาใช้รวมตัวนี่ผมถามหน่อยได้ไหมครับแล้วอย่างนี้หน่อยแม่สอดจะเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานไทยบ้างแหล่งข่าวในพื้นที่ยังให้ข้อมูลผมอีกว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาคนไทยแท้ๆที่แม่สอดต้องหงอกันไปหมดเพราะโรฮิงญาลักลอบเข้ามาอยู่ในพื้นที่จังหวัดตากมากเสียจนชาวบ้านดั้งเดิมแทบจะกลายเป็นคนส่วนน้อยไปแล้วไปไหนก็เจอแต่พม่าหน้าแขกขับรถราไร้ระเบียบวินัยส่วนใหญ่ไม่ติดป้ายทะเบียนพวกวัยรุ่นโรฮิงญาสร้างปัญหา เกกะเกกมะเรเกเรรังแกคนไทยตั้งแก๊งก่ออิทธิพลเพราะย่ามใจมีบ้านใหญ่อย่างพี่โนคอยช่วยเคลียร์ปัญหาท่านนายกอุ๊งอิ๊งครับท่านผบสสครับพลเอกทรงวิทย์ครับคุณอนุทินชาญวีรกุลครับเรื่องที่ผมสนธิฝากไว้คงไม่ยากเกินไปเพราะข้อมูลและตัวละครที่ผมนำมาเสนอในตอนนี้ล้วนแต่มีตัวตนและกำลังสร้างความชิบหายให้กับราชอาณาจักรไทยอย่างเต็มที่ครับ